คุณมีหลักฐานหน่อยไหม ถ้าคุณมีหลักฐานว่ามันมีการถ่ายกันจริงอะไรกันจริงเนี่ยไม่ว่ากัน
คือมัน
ไม่ผมอยากรู้ว่านิยามมันอยู่ตรงไหนไอ้คำเนี้ยแบบว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน
มันก็เหมือนการพลิกลิ้นในเรื่องเนี่ยวาทกรรมเรื่องสามัคคีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคือคุณก็แบบสามัคคียอมรับสภาพกับสามัคคีไล่คนคนนี้ออกไปอ่ะ
อืม
อืม
มันก็สามัคคีเหมือนกันปะ
นะฮะ ก็ลองดูอ่ะที่ตรรกะ
อ่ามันก็อยู่ที่ว่า
วิธีคิด
เวลาคุณอยู่ในอำนาจคุณก็ใช้เรื่องเนี้ยปกป้องตัวเองแ
และสุดท้าย
ครับ
ต่ตอนเวลาคุณมีศัตรูทางการเมืองคุณมีอำนาจอ่ะคุณก็สามัคคีไล่เขาอ่ะ
เนี่ย ก็นั่นแหละ ก็ได้ไงพี่เมื่อเราถามว่าเหตุผลหลักการวิธีการกล่าวหาคนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยทำไมคุณถึงได้ข้อสรุปตรงนี้มาคุณก็อธิบายไม่ได้สุดท้ายก็แค่บอกว่ากฎหมายนี้จะมีไว้ใช้กับคนที่ไม่หวังดีกับบ้านเมือง
อืม ต่อจากนี้อาจารย์พิษอาจารย์วิโรจน์จะเสนอข่าวอะไรนี่ต้องระมัดระวังแล้วนะฮะ
ทำไมฮะ
อ้าวก็นี่เขาออกมาระบุแล้วไงฮะว่าถ้าเกิดว่าคุณเสนอข่าวอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทำให้เป็นการปลุกปั่นยั่วยุเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นข้อมูล
ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ประเด็นฮะประเด็นของเขาคือทำให้เกิดความไม่สงบก่อให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจ
อันนั้นเรื่องหนึ่ง ครับ ครับ
แม้จะเป็นความจริงก็ตามนะ
ครับคือบิดเบือนนะเรื่อง
อ่า
พูดง่ายๆก็คือว่าความจริงไม่อยากรู้เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ความจริงซะเลย
หนึ่งอันนี้เรารู้เรื่อง เพราะนั้น
ตัวเขาว่าไม่อยากรู้ความจริ
ครับเพราะฉะนั้น
ง
เรา
ใช่ไหมตรรกะวิธีคิดอ่ะเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยคนภาพที่ออกมามีคนบาดเจ็บล้มตายเนี่ยจัดฉากขึ้นมา
ลิมิต ครับ
ตำรวจก็เด้งเล่นรัฐมนตรีดีก็เด้งเล่นแต่ถามอย่างเดียวฮะคุณมีหลักฐานหน่อยไหม
ครับ
ถ้าคุณมีหลักฐานว่ามันมีการถ่ายกันจริงอะไรกันจริงเนี่ยไม่ว่ากัน
คือ
ไม่ผมอยากรู้ว่านิยามมันอยู่ตรงไหนไอ้คำเนี้ยแบบว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน
มันก็เหมือนการพลิกลิ้นในเรื่องเนี่ยวาทกรรมเรื่องสามัคคีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคือคุณก็แบบสามัคคียอมรับสภาพกับสามัคคีไล่คนคนนี้ออกไปอ่ะ
อืม
อืม
มันก็สามัคคีเหมือนกันปะ
นะฮะก็ลองดูอ่ะที่ตรรกะ
อ่ามันก็อยู่ที่ว่า
วิธีคิด
เวลาคุณอยู่ในอำนาจคุณก็ใช้เรื่องเนี้ยปกป้องตัวเองแ
และสุดท้าย
ครับ
ต่ตอนเวลาคุณมีศัตรูทางการเมืองคุณมีอำนาจอ่ะคุณก็สามัคคีไล่เขาอ่ะ
เนี่ย ก็นั่นแหละ ก็ได้ไงพี่เมื่อเราถามว่าเหตุผลหลักการวิธีการกล่าวหาคนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยทำไมคุณถึงได้ข้อสรุปตรงนี้มาคุณก็อธิบายไม่ได้สุดท้ายก็แค่บอกว่ากฎหมายนี้จะมีไว้ใช้กับคนที่ไม่หวังดีกับบ้านเมือง
อืม
ก็นั่นแหละ
อืม
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่หวังดีไม่หวังดีประเด็นก็คือว่ามันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายซึ่งมันจะต้องผ่านกระบวนการการพิสูจน์ถูกไหม
อืม อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องเลยฮะ
สุดยอดจริง
คือเนี่ยเขาเขียนว่าอย่างนี้นะฮะว่าพรกกำหนดพระราชกำหนดเนี่ยนะครับฉุกเฉินเนี่ยข้อ 11 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมและวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาระบุข้อความในลักษณะเดียวกันว่าการเสนอข่าวหรือการทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดที่มีข้อความอันทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว ตรงนี้วงไว้ตัวใหญ่ๆเลยนะความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ของข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั่วราชอาณาจักร ตามความทราบแล้วนั้นเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มี2เรื่องคือ1เจตนาบิดเบือนข้อมูลซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเราเข้าใจกันได้
นะฮะซึ่ง
และข้อ2คือสร้างความหวาดกลัว แต่ไอ้สร้างความหวาดกลัวตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์วิโรจน์กำลังชี้ให้เห็นก็คือว่า
อืม
นิยามของคำนี้ มันจะกว้างขวางขนาดไหน
มันคืออะไร
ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริง
อืม
เราสามารถนำเสนอได้ไหม
แต่เขาบอกอยู่แล้วว่าตามพรกฉุกเฉินเป็นข้อเท็จจริงแต่สร้างความหวาดกลัวก็เข้าข่ายมีความผิดนะฮะ
ให้ที่มัน คือมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ย
อ่า
มันก็เหมือนกระแสช่วงเนี้ยที่ตกลงวิพากษ์วิจารณ์ว่าตกลงวอยซ์มันเป็นสื่อหรือเปล่า
ฮะ
นึกออกปะ
อืม
ก็คือมันก็เหมือนกันเพราะว่าคนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นสื่อเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเขาเป็นฐานันดรพิเศษที่ไม่ควร
ฮะ
อืม
แตะต้องเขาแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่สื่อเนี่ยคุณไม่ได้อยู่ในฐานันดรนั้นเนี่ย
อืม อืม
เงื่อนไขมันอยู่ตรงนี้คือ Voice เนี่ย ไม่ว่าคุณจะบอกเป็นของใครหรือไม่เป็นของใครผมไม่สนใจเรื่องนี้นะ
อืม
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าข่าว Voice เนี่ยมันบิดเบือนหรือเปล่า ข่าว Voice เนี่ยมันไม่ได้บิดเบือนแต่ความเห็นที่คนใหญ่พิธีกรแต่ละคนผู้จัดรายการ
อืม
commentator อย่างผมอย่างอาจารย์วิโรจน์พูดเนี่ย
อืม
มันไปทิ่มแทงเสียใจคนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะโดนไปด้วยไงฉะนั้นเวลาที่เขาเล่นช่องเราตลอดเนี่ยเขาไม่ได้เล่นช่องเราเรื่องข่าวบิดเบือนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าข่าวบิดเบือนมันก็แก้ได้ข่าวบิดเบือนมันก็ใช้ความจริงมาสู้ว่าณเวลานั้นเนี่ยข่าวมันมีแค่นั้นแต่เขาไม่พอใจความเป็นสื่อเนี่ยเขาไม่พอใจว่าคุณมาให้ความเห็นเองในรายการแต่
อืม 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 อืม
เวลาสื่อที่เขาอ้างว่าเป็นมืออาชีพเขาก็มีวิธีเอาคำพูดไปใส่ปากคนเช่นเขาไม่พูดเองเขาจะนั่งยิ้มยิ้มหล่อๆแล้วเขาก็จะเชิญคน3คนมานั่งด่ารัฐบาลในรายการได้แต่ถ้าคุณจัดรายการเองเนี่ยคุณด่ารัฐบาลไม่ได้
อืม
เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเทคนิควิธีการการผลิตรายการ
อืม นะฮะ
อืม
ซึ่งเราเนี่ยภาษาง่ายๆมัน unconventional คือเราไม่ได้ทำตามวิธีนี้
ครับ
และเราผมกับอาจารย์วิโรจน์ก็ไม่ใช่พิธีกรผมอาจารย์วิโรจน์จริงๆก็เป็น commentator แต่ว่าผมมาช่วยอ่านข่าวกันด้วย
เป็น commentator ใช่
อืม
เป็นคนวิจารณ์นะฮะ
อืม
ผมเป็นคนวิจารณ์ข่าวอ่ะผมก็ต้องวิจารณ์อ่ะทำไมอ่ะ
อืม
ครับ
ก็หน้าที่ผมเป็นแบบนั้นแล้วถามว่าองค์ความรู้เนี่ย
ใช่ป่ะแต่ว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูต่อเดี๋ยวมาดูต่อ
และองค์ความรู้ในโลกมันเกิดจากอะไรน้องฟินมันเกิดจากการที่มันมีคนทำ A แล้วก็เที่ยวไปบอกว่า A มันถูกแต่ความรู้มันก้าวหน้าเป็นเพราะอะไรเพราะมันมีสักคนเดินมาบอกว่า A ไม่น่าจะถูกอ่ะ
มันมีวิธีที่ดีกว่านี้
มันน่าจะ B ทีนี้ A กับ B ก็ต้องคุยกันมันอาจจะเกิด C มันอาจจะเกิด D อาจจะเกิด E นี่คือพัฒนาการใช่ไหมอาจารย์พิษถ้าเราพูดถึงเนี่ยไอ้ paradigm shift ต่างๆงานของโทมัสคุนเนี่ยมันคือการพูดถึงเรื่องพวกนี้
อาจารย์กำลังบอกว่า
การเดินหน้า
ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าเปิดโอกาสให้มีการวิพากษ์วิจารณ์และรับฟัง
คือสังคมที่ทุกคนมันมีเหตุมีผลมากพอถูกไหม
นี่คือ คุณก็ชี้แจงสิครับคุณก็ชี้แจงกลับมา
คุณก็ชี้แจงโต้เถียงกันไปฮะมันเกิดประโยชน์แก่ประชาชนอยู่แล้ว
อันนี้คุณปิดปากเขาไง
ครับ
ถูกไหม
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต้องไปหาทางด้านของอุปทูตของสหรัฐ
คือคุณ
อย่างถามหน่อยอ่ะมี
ฮะที่เขาบอกว่าให้วิพากษ์วิจารณ์ได้ฟรี
คนตายอย่างเงี้ย คุณก็บอกว่าเนี่ยจัดฉากอย่างง้นอย่างนี้ความตั้งใจของคุณคืออะไรคุณกำลังจะบอกว่าแต่ละวันที่มันตายกันเป็นหลักสิบหลักร้อยบางวันเนี่ยนะฮะมันไม่มีอยู่จริงเหรอ คุณคิดว่าคนนอนตายตรงนี้จัดฉากและไอ้คนที่นอนตายอยู่ที่บ้านที่หายใจไม่ออกเนี่ย คุณไม่คิดเหรอว่านั่นมันก็เกิดมาจากการบริหารจัดการที่เป็นปัญหาของคุณ
อืม
คือผมพูดตรงๆนะเรื่องนี้นะ
คือความจริงมันไม่เปลี่ยนไงแต่ว่าเขาเนี่ยกำลังจะบอกว่าความจริงนั้นมันไม่เกี่ยว
เอาแบบ เอาให้ทัวร์ลงไปเลยดีกว่า
ไม่เกี่ยวครับ
เอาให้ทัวร์ลงไปเลยดีกว่าว่าวันไหนคุณเห็นคนตายที่ถนนเนี่ยคุณโทรไปหาคนที่พูดอย่างเงี้ย และให้มาดู
ที่พานันน่ะผมก็บอกไปแล้วฮะ
ให้มาดู ให้มาดู
ให้ออกไปเก็บศพเองสักวันสองวันแล้วคุณจะได้รู้
เออ
อืม
หรือถ้าจะเอาให้มันกว่านั้นนะผมไม่ระบุชื่อนะใครที่เป็นคนชอบพูดเรื่องแบบนี้นะคนที่คิดว่าจะตายไปตายหน้าบ้านคนพวกนี้
อืมอ๋อ
จริงคือไปนอนรอเลยไปนอนรอแล้วก็โทรเรียกโรงพยาบาลมาเลยว่าป่วย
อืม
นะฮะจะได้รู้ว่ามันมีความจริงคือข่าวตอนนี้มันคุมไม่ได้จริงๆเพราะว่าช่องต่างๆข่าวชาวบ้านมันเป็นข่าวชาวบ้านแล้วเว้ยมัน
นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ข่าวการเมือง
ใช่ฮะ
ตก
มันเป็นข่าวอาชญากรรมเป็นข่าวส่วนที่มันเป็นเรื่องความตายของคนเนี่ยมันกระจายไปในช่องทีวีข่าวชาวบ้าน
แต่ผม และผมอยากเสนอมากนะพี่เราเลิกอ่านข่าวสบคข่าวรัฐบาลและเอาข่าวชาวบ้านเนี่ยแหละ
มานั่งอ่านให้ฟัง
ใช่
มานั่งอ่านกันทุกวันย้ำ
คุณดู
อืม
ความจริงเข้าไป
ข้างหลังผมดิไปดูข้างหลังผมแล้วไปพิสูจน์สิว่ามันไม่จริงอ่ะ
อืม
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 เขารายงาน report เข้ามาเนี่ยไปเช็คกับไอจิตอาสา .care นี่ดูดีว่ามัน
อืม
อืม
จริงหรือเปล่าไอตัวเลขไอตัวจุดๆเหล่านี้
อืม
มันจริงหรือเปล่า
ครับ
อืม
และ
ใช่ไหม
แล้วช่วยสร้างความกระจ่าง
คือปราบขอโทษนะฮะคุณปราบโควิดไม่ได้คุณไล่ปราบคนที่พูดถึงโควิดก็ได้เหรอฮะ
อืมมันเป็นแบบนี้ไง
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งตอนนี้ที่ผมอยากรู้นะคือช่วยสร้างความกระจ่างหน่อยว่าตกลงแล้วเนี่ยข่าวที่บอกว่ามีคนไปแกล้งตายกับข่าวที่บอกว่าคนที่ตายจริงๆตกลงข่าวจริงคืออะไร DE เข้าไปเคลียร์เลย นะฮะไม่งั้นเนี่ยคุณปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยคนที่ออกมาพูดว่าแกล้งตายหรือคนที่พูดว่าตาย
ไม่
คนก็สับสนแต่ละฝั่งมันก็ออกมาพูดอย่างนี้
คือพูดง่ายคือ สิ่งที่คุณออกมาพูดมันคือทัศนะมันแค่เป็นเขาเรียกว่าสมมุติฐานของคุณเท่านั้นเอง
เดี๋ยว เอา
อืม
ง่ายๆดีกว่า
ถูกไหม
อืม
เอาแบบเราไม่ต้อง
ใช่
เออ
มาเถียงกันอ้างว่ายืนตรงข้ามกันเลยนะไปเช็คปอเต็กตึงไหมไปเช็ค
เป็นข่าวเท็จไหมล่ะอันนั้นน่ะ
อืม
ร่วมกตัญญูดีกว่าไหมว่า report แต่ละวันเนี่ยเขาไปเก็บที่ไหน
อาจารย์พิษสำหรับผมนะผมเชื่อว่าในโลกยุคนี้ถ้าเขาจัดฉากถ่ายกันอยู่นะ สักพักหนึ่งมันลงมามันก็ต้องมีคนถ่ายอีกมุมให้ดูแล้วอะ
อืม
ขนาดผมจำได้ไหมมันมีภาพทหารพาคุณยายเดินข้ามถนนอะ
อืมมันก็มีคนมาลง
ที่พยายามทำ PR มันมีคนไปถ่ายให้เห็นเลยว่าจัดฉาก
ถูกถูก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในสังคมนี้มันยากแล้วล่ะแต่ถ้าคุณไปตามเจอแล้วคุณบอกว่ามันมีกระบวนการแบบนี้มีหลักฐานแล้วก็ให้ประชาชนระมัดระวังในการเสพข่าว ผมจะเชื่อรัฐบาลทันทีนะ
อืมคือคุณพูดให้คนรู้จักคิดล่ะไม่ได้
คือหนึ่งมันมี คือมัน
force
มีหลักฐานไง
ครับถูก
มันไม่ใช่แค่ตั้งสมมุติฐานตั้งข้อสังเกตแบบนี้แต่ตัวเองมีอำนาจรัฐและจะใช้ตรงนี้ในการ
อืม อืม ครับ
ปิดคนอื่นหมดห้ามพูด
ครับอ่ะจากที่เราคุยกัน
ทีนี้มาดูประเด็นต่อ6
ครับ
เนี่ยฮะก็
องค์กรสื่อเขาว่ายังไง
ครับ
องค์กรสื่อมวลชนนะครับ6องค์กรด้วยการประกอบไปด้วยนะฮะสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์และสหภาพแรงงานกลางสื่อมวลชนไทยก็เข้ายื่นนะครับจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ขอให้ยกเลิก
โดย
ได้ขอเชิญอาจารย์ครับเรื่องขอให้ยกเลิกข้อความในข้อที่11ของข้อกำหนดการออกตามความในมาตรา9แห่งพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือเรื่องขอให้ยกเลิกการเสนอข่าวหรือการทำให้แพร่หลายซึ่งสื่อสิ่งพิมพ์อะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลนะครับที่เขาถือว่าตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดก็ขอให้ยกเลิกข้อนี้ไปซะนะครับ
เอาอะไรฮะอะไรครับ นะฮะ
นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านของ6องค์กรสื่อมวลชนออกมาเรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรีฮะ
นะฮะ
เออผมกลับรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะ
แล้วก็
ผมมีโอกาสได้อ่านนักข่าวท่านหนึ่งเนี่ยความเห็นท่านใน Facebook เนี่ยท่านเคยทำงานกับเราด้วยท่านก็บอกว่า ทำไมถ้าไม่มีความเห็นเรื่องนี้ทำไมหลายคนออกมาเรียกร้องว่าเออนักข่าวสมาคมข่าวควรจะพูดอะไรบ้าง
อืม
นะครับนักข่าวท่านนั้นท่านบอกท่านไม่สนใจท่านก็ทำหน้าที่ของท่านต่อไป
อืม
คือการไปเรียกร้องอะไรอย่างนี้ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าท่านเชื่อว่าสิ่งที่ท่านทำมันถูกต้องแล้วท่านก็ทำ และเดี๋ยวก็ค่อยไปสู้กันนะครับแล้วกันว่าถ้าคุณกล้าเล่นคุณก็ไปเจอกันในศาล
ครับ
อืม
แล้วเขา
คือหมายความว่าไอ้การยื่นจดหมายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเหมือนเป็นการสยบยอมต่ออำนาจด้วยนะ
นะฮะ ใช่
ครับ
ในความหมายหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหมแต่เขาเองก็อย่างน้อยนะฮะเขาก็บอกว่า อยากให้นะครับเจตนารมณ์ของการบังคับใช้ไอ้กฎที่ออกมาเนี่ยมีความชัดเจนเพื่อไม่ให้มีการนำข้อกำหนดดังกล่าวเป็นเครื่องมือปิดกั้นทำให้การ
ครับ อืม
เสนอข่าวซึ่งเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะมันมีปัญหาและการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตของประชาชนก็จะกระทบสิทธิ์ต่อผู้ที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารและการแสดงความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยนะฮะอันเนี้ย
อืม ครับ
คือตอนนี้กฎหมายฉบับนี้มันอาจจะละเมิดอยู่
ครับแต่ว่าทางโฆษกของประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้บอกว่าหลังจากที่ได้พูดคุยร่วมกับตัวแทน6องค์กรวิชาชีพสื่อนะครับบอกว่า
นะครับ
เนื่องจากในครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งยังคงยืนยันนะฮะข้อกำหนดที่ออกทั้งสองฉบับเพื่อเป็นการปิดช่องว่างของกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ
นะฮะคนที่พูดนี่ใครนะอนุชาหรือว่าเป็นไอ้นี่
ครับ ผมว่าน่าจะเป็น
หรือเป็น
คุณอนุชาครับคุณอนุชาครับ
รัฐมนตรีดี
คือผมจะบอกตรงนะ
คุณอนุชาฮะ
ครับ
พรุ่งนี้มาที่ Voice หน่อยฮะ เดี๋ยวจะมาให้คุยกับผู้บริหารและดูว่าจากกฎตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยวันสองวันนี้เราโดนอะไรกันบ้าง
อืม
นะ
อืม
คุณพูดว่าคุณไม่มีเจตนาอะไรเลยไม่ได้จะบิดไปคุณมาดูฮะว่าผลกระทบของมันเนี่ยมันอำนาจมันถูกใช้แล้ว
อืม
อย่านั่งอมโคงอยู่ที่สำนักนายกเลยฮะมาเลยครับ
อืม อืม
คือจะบอกให้นะ
มันมีหลายสำนักพิมพ์มันมีหลายสื่อนะครับตอนนี้โดนสั่งลบสั่งห้ามสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ คุณจะมาทำบอกว่าโอ๊ยที่ทำไปตั้งใจดี
คือ
ไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนกฎหมาย
เขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาปิดกั้นการทำงานของสื่อมวลชน
แต่คุณทำแล้วอ่ะ
ครับอาจารย์พิษว่าอะไรนะฮะ
แต่นะ และย้อนกลับไปที่สิ่งที่คุณประยุทธ์พูดในเบรกที่แล้วหรือไอ้คลิปนรก30กว่านาทีนั่นน่ะ
อืม
คือคุณออกมาพูดเนี่ยคุณยังไม่เข้าใจเหรอตัวเองเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารมาเนี่ย
ครับ
มาใช้พรกฉุกเฉินเนี่ย เวลาคุณอธิบายให้ประชาชนฟังแล้วแบบเหมือนประชาชนไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่าเนี่ยปัญหานี่นะเดี๋ยวมันจะเข้ามาในวันอังคารนะวันพุธมีประชุมอะไรเงี้ยไอ้พรกฉุกเฉินมันมีไว้ให้คุณทำงาน24ชั่วโมง
ครับ
มันไม่ได้มีไว้ให้อำนาจคุณมาตั้งด่านอย่างเดียวมันมีไว้ให้อำนาจว่าคุณจะบายพาสให้ระบบราชการที่มันยุ่งเหยิงนี่ยังไง
อืม
อืมอืมอืม
คุณจะซื้อวัคซีนได้เร็วขึ้นยังไงคุณจะตัดสินใจช่วยเหลือประชาชนได้เร็วขึ้นยังไงคุณตอบผมซิว่าตั้งแต่มีพรกฉุกเฉินเนี่ย
อืม
คุณซื้อวัคซีนได้เร็วขึ้นระบบปกติแค่ไหนคุณใช้พรบเนี่ย คุณใช้พรกนี้เนี่ยในการแก้กฎหมายอะไรที่ทำให้ซื้อวัคซีนได้เร็วขึ้นไหม
อืม
คุณใช้พรกนี้ในการช่วยเหลือประชาชนได้เร็วขึ้นตรงไหน
อืมผมกลัวสลิมจะออกมาอธิบายว่า
แต่สิ่งที่คุณเห็นน่ะ
ถ้าไม่มีจะแย่กว่านี้อีก
ไม่แต่สิ่งที่คุณทำคือคุณใช้พรกนี้ในการลิดรอนเสรีภาพของประชาชนในการตั้งคำถามของการไร้ประสิทธิภาพของคุณไม่ใช่เหรอ
ครับ
ใช่
ครับ
คือพรกนี้มันควรจะมีไว้เพื่อทำให้คุณมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นคุณตอบได้ไหมว่าคุณมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นตรงไหน
อืม ใช่ไหมฮะ
อธิบายมาให้คนได้เห็นภาพหน่อยนะฮะ
เนี่ย รัฐมนตรีดีก็ออกมาบอกนะครับว่าเนี่ยไอตัวกฎหมายปราบ
ครับ
fake news จะช่วยทำงานให้เร็วขึ้น
อืม
ตรงไหนฮะถามจริง
อืม
การมีคนเอาภาพของผู้เสียชีวิตมาลง
ฮะ
กับหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไป
ไปหาวัคซีนมา
หาวัคซีนมาฉีด น้องฟินลองคิดดูนะ ถ้าไม่มีภาพคนตายมันจะทำให้คุณไปหาวัคซีนเร็วขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ไม่อะผมว่า
หน้าที่ของคุณหาวัคซีนก็หาไปสิแล้วถ้าคุณได้ฉีดวัคซีนในภาพพวกนี้มันหายไปไหม
ครับ ไม่หาย
นะ
ครับ
<coughs> มันเหมือนวิธีคิดอย่างเงี้ยฮะ
แต่
<coughs> คุณเห็นคนเยอะแยะเลยที่บางซื่อเป็นภาพ
อืม
ถูกไหมฮะแล้วรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาบอกว่าเป็นมุม มันเป็นมุมถ่ายภาพ
มุมกล้อง
ทีนี้มันแสดงเจตนาว่าอะไรคุณก็คือเขาเรียกว่ามันเป็น politics of reaction คือการ deflect ปัญหาออกไป
อืม
ถามว่าแค่คนเยอะมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอีกหลายชั้นมากที่คุณไม่ยอมไปแตะถึง
อืม
ทำไมคนเยอะอาจารย์พิษเคยบอกแล้ว
อืม
ราชการมันไม่ทำงานก่อนเวลาเพราะฉะนั้นก็จะไม่มาจัดระเบียบอะไรข้างนอกหรอกฮะ
อืม ครับ
ถ้าคนมารอกันตั้งแต่เช้าเนี่ยรอไปเลย
ครับ
2ปัญหาคือก่อนหน้านั้นคุณไม่จัดระบบให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวมีแอปเดี๋ยวไม่มีแอปเดี๋ยวมี walk in เดี๋ยวมี on site เดี๋ยวมี
อืม
บ้าบอคอแตกมันเป็นปัญหาการจัดการของคุณเองใช่ไหม
อืม
3มันมีกรณีนะครับของผู้ที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย ที่ในต่างจังหวัดไม่ได้แอสตรา
ครับ
เขาต้องไปเข้าไอ้สูตรค็อกเทลของหมอยงเนี่ยนะชื่อหมอยงใช่ไหม
<laughs> ครับ
ผมชอบอ่านชื่อผิด
ครับ <laughs> เป็น
เป็นซีโนแวคอันนี้คนเขาไม่อยากได้
ครับครับ
เพราะเขารู้สึกว่าไอ้ตัวโควิดมันใกล้ตัวเขามาแล้วเขาอยากได้แอสตราเซเนกา
ฮะ อืม
เขาก็เลยเข้ามาออกกัน
อืม
นี่คือแค่ต้นให้เห็นนะฮะว่ามันมีปัญหาที่เป็น underlying ต่อภาพนั้นเนี่ยอีก
อืม
3-4 ปัญหา
อืม
คุณไม่แตะฮะ
อืมอืม
แล้วคุณก็ไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องพวกนี้เหมือนคุณชัยวุฒิก็เหมือนกัน
ครับ อืม
fake news ที่คุณว่าเนี่ยคุณยังไม่ได้ไปตามพิสูจน์มันเลยว่ามัน fake ไม่ fake
อืม
คุณก็ label มาแล้วว่าเป็น fake มีกระบวนการสร้างนู่นทำนี่ขึ้นมา
มันก็เลย
แล้วไอ้ปัญหาที่มัน underlying เนี่ยคุณไม่ได้ไปแก้มัน
ถูก ครับครับ
อ่ะถ้าคุณกลัวจริงๆเรื่อง fake news จะทำให้คุณตื่นตระหนกตกใจออกไปซื้อของกันหมดเกลี้ยงซูเปอร์มาร์เก็ตคนเผาทำลายประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แหละ
โอเคเนี่ยแหละครับมันคือปัญหาเรื่องความมั่นคงมันเป็นปัญหาเรื่อง
โอเคอันนี้เข้าใจได้เห็นภาพ ครับ
ความปลอดภัยของชีวิตในทรัพย์สินแต่การที่คนดูภาพแล้วก็รู้สึกสะท้อนใจว่าทำไมประเทศบ้านเมืองของเราซึ่งปีที่แล้วบอกว่าบริหารจัดการดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งถึงได้มาอยู่สภาพวันนี้
ฮะ อืม
ในประเทศนี้คนเขาถามคุณเรื่องนี้คุณชัยวุฒิ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ
คุณต้องตอบเรื่องนี้
ถูกต้องผมแนะนำว่าให้ไปอ่านหนังสือเรื่อง Management Crisis นะครับแล้วเขาจะมีทฤษฎีหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือว่า face the truth นะฮะกับประชาชนแล้วอย่างนั้นเนี่ยคนจะออกมาเคารพคุณมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ